สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาแนะนำรถตำรวจที่เอาไว้ทำภารกิจ Dispatch Work นั่นเองนะเพื่อนเนื่องจากในสัปดาห์นี้มันมีการคูณ Dispatch Work นะครับก็จะมาแนะนำรถตำรวจและกันแถมมาลดราคาให้ด้วยนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะเพื่อนรถตำรวจมีทั้งหมด 13 คันนั่นเองนะครับผมจะไม่นับ Park Ranger ลงไป Park Ranger เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปซื้อนะครับบางคนเนี่ยเห็นว่ามันราคาถูกนะครับผมกะว่าจะซื้อมาลักไก่เล่นภารกิจ Dispatch Work ก่อนอะไรเงี้ยเพื่อจะได้มีทุนในการที่จะซื้อรถคันอื่นๆอะไรเงี้ยผมอธิบายอย่างนี้ก่อนรถตำรวจเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถไปขโมย NPC มาเพื่อเล่นภารกิจได้เพื่อนๆต้องซื้อจากในเว็บไซต์เท่านั้นนี่คือโฉมหน้ารถตำรวจ 13 คันที่เอาไว้ใช้ในภารกิจนะครับในสัปดาห์นี้ก็คือลดราคาทั้งหมดเลยยกเว้นนะครับยกเว้น Park Ranger นี่ไม่เกี่ยวนะครับ Park Ranger นี้นะเพื่อนๆเอามาแต่งได้จริงนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามาทำภารกิจรถตำรวจได้เพราะมันคนละอย่างกับรถตำรวจนั่นเองนะครับมันเป็นเหมือนรถส่องสัตว์อะไรแบบนี้นะเพื่อนๆไปจะคนละแบบนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้ใครซื้อคันนี้ก็จะแถมเสื้อด้วยนั่นเองแนะนำให้ไปลองซื้อกันได้โอเคมาพูดถึงรถตำรวจกันนะครับรถตำรวจเนี่ยในยุคแรกเนี่ยมันจะมีประมาณ 3 คันก่อนนะครับผมเป็น Gallet Interceptor เป็น Unmarked Cruiser แล้วก็เป็น Stanier Le Cruiser นั่นเองนะครับผมพูดตรงๆนะครับผมเพราะว่ามันมายุคแรกด้วยแหละมันก็เลยทำให้ไอ้สองคันนี้มันจะไม่ค่อยโดดเด่นทั้ง Stanier แล้วก็ Unmarked นะครับแต่ถ้าใครชอบแบบแนว FBI อ่ะผมแนะนำให้ซื้อ Unmarked นะแล้วก็ใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับใครก็ตามที่เพิ่งเริ่มเล่นอยากแบบว่าตั้งตัวด้วยรถตำรวจไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเน้นเท่ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ซีเรียสว่าต้องเน้นเท่เน้นใช้งานจริงๆอะไรเงี้ยผมแนะนำนะครับซื้อ Unmarked Cruiser ดีกว่าครับรู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคารถตำรวจที่สุดที่มันคุ้มค่าเพราะว่ามันไม่มีถูกกว่านี้แหละจริงๆเราต้องหารถตำรวจที่ถูกที่สุดเพราะว่าเราแค่เอามาทำภารกิจตอนที่เราทำภารกิจไปเราสามารถที่จะเปลี่ยนรถเพื่อไปใช้คันอื่นในการทำภารกิจได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะล็อกมาว่า สมมติว่าเราใช้คันนี้ทำภารกิจสมมติว่าเราใช้ Gallet ทำภารกิจแล้วกัน แล้วเราต้องใช้มันยันจบเลยอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวคือในภารกิจเนี่ยเราสามารถลักไก่เรียกฮอเรียกเครื่องบินเรียก Mark II เรียกอะไรก็ตามนะครับผมออกมาใช้ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าภารกิจมันทำใน free mode นะครับภารกิจไม่ได้ล็อกมาว่าเราต้องใช้รถแค่ตำรวจเท่านั้นนะครับแต่แค่ตอนที่เพื่อนๆรับภารกิจเพื่อนๆต้องมีรถตำรวจนะครับแต่ต้องเป็นรถตำรวจที่เพื่อนๆซื้อด้วยตังค์ตัวเองไม่ใช่ว่าเราไปลักไก่เราเอารถ NPC มาแล้วก็กดตัว B กดตัวรับตัว E ทำภารกิจอะไรเงี้ยไม่ได้มันจะไม่มีขึ้นให้เลยนะครับรวมถึง Park Ranger นี่ก็จะไม่มีขึ้นให้เช่นกันนะครับก็คือเอาง่ายๆว่าเพื่อนๆต้องมีรถตำรวจเท่านั้นนะฮะถ้าใครมีตังค์เหลือๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยขยับไปเป็นไอ้พวกนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าอันแรกเลยผมแนะนำว่าควรจะเป็น Unmarked Cruiser นะครับ Unmarked Cruiser เนี่ยเพื่อนๆจริงๆมันก็คุ้มค่ากับราคานะเพื่อนๆจริงๆผมก็ไม่ได้มองว่ามันแย่ขนาดนั้นนะครับจริงๆมันก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับคือแบบมันก็โอเคกลางๆถ้าเทียบกับรถตำรวจคันอื่นๆโอเคมันอาจจะดูแย่กว่านะครับแต่โดยรวมคือมันขับง่ายมันไม่ได้ขับยากนะไอ้รถสไตล์เนี้ยเพื่อนๆมันขับค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับมันอารมณ์คล้ายๆแท็กซี่เลยเพื่อนๆแต่ว่าเป็นแท็กซี่ที่ผมคิดว่าแรงกว่าแท็กซี่ธรรมดานะผมคิดว่าแรงกว่าแท็กซี่ธรรมดานะครับคันนี้นะในความรู้สึกนะครับแล้วก็ใช้ในภารกิจผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับเราแค่เอามาทำภารกิจเฉยๆไงแล้วถ้าใครมี GTA Plus เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆในสัปดาห์นี้ครับแต่ถ้าใครที่ไม่มี GTA Plus เนี่ยผมก็มองว่าในสัปดาห์นี้มันยังคุ้มค่าอยู่เพราะว่าไอ้ Dispatch Work เนี่ยมันปรับมาใหม่นะครับมันได้เงินรอบละ 25,000 ใช่ไหมแล้วก็มัน cooldown แค่1นาทีเองนะครับผมมองว่ามันคุ้มค่านะครับถ้าเพื่อนๆไม่มี GTA Plus นะครับคิดว่าเล่นประมาณสัก40รอบนะครับผมถึงจะคืนทุนนะ40รอบน่าจะได้สักประมาณ2ล้านนะครับน่าจะคืนทุนแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่มี GTA Plus ก็เล่นประมาณสัก20 ครั้งนะครับผมก็น่าจะคืนทุนแล้วนะครับมารอบละแสนไอ้ถ้าไม่มีเราไม่มีก็อาจจะรอบละ 50,000นะครับในประจำสัปดาห์นี้นะ ถ้าหลังจากนี้ก็คือจะกลายเป็นคูณ 2 แล้ว แต่คนอื่นที่เขาไม่มี J พันเนี่ยหลังจากนี้เขาก็จะไม่คูณแล้ว ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อก็คือตัดสินใจซื้อในสัปดาห์นี้ไปเลยนะครับ Unmarked Cruiser เนี่ยผมรู้สึกว่าคุ้มค่ากับราคาที่สุดแล้วนั่นเองนะครับในการทำภารกิจตำรวจอันนี้พูดแบบไม่อวยนะครับคือรถมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกรถมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่จนทำภารกิจไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ขับพอใช้ได้ แล้วก็ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ก็พอที่จะทำภารกิจพวกนี้ไหวแล้วเพราะ Dispatch Work ไม่จำเป็นต้องทำแบบโอ้โหต้องใช้รถเวอร์วังอลังการหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์อะไรเลยในการทำภารกิจนะครับภารกิจมันง่ายกว่านั้นเยอะนั่นเองนะผมเคยหาเงินกับ Dispatch Work ไปแล้วนะครับเพื่อนๆคือกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะครับผมแบบทำไปแล้วนะสำหรับการหาเงินด้วย Dispatch Work แล้วก็อธิบายการทำงานของมันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะกลับไปดูได้เลยนะครับใช้ทุกรถมาลองทำภารกิจแล้วก็คือแบบมันก็ยังได้อยู่อ่ะมันก็ไม่ได้แย่นะครับ Unmarked นี่ผมก็ไปลองทำภารกิจแล้วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นรถ1คันแล้วกันนะเพื่อนที่ผมแนะนำมือใหม่นะครับเป็นรถที่ผมแนะนำมือใหม่แล้วกันนะครับอย่างต่อมานะเพื่อนๆก็คือ Stanier Le Cruiser เนี่ยผมมองว่าอยู่ระดับท้ายๆเลยนะครับผมคล้ายๆกับ Unmarked เลยคือความเร็วมันอาจจะใกล้เคียงกันมากไปหน่อยอย่างเช่นนะเวลาเนี้ยเพื่อนๆตำรวจมีทั้งหมด13คันใช่ไหมผมให้ประมาณแบบ Unmarked อันดับที่13เลยนะครับผม Stanier เนี่ยอาจจะสัก12นะครับแต่จริงๆมันก็ดีกว่ากันไม่เยอะครับจริงๆมันไม่ดีกว่าเลยด้วยซ้ำคือทุกอย่างมันเหมือนกันเลยแค่แม่งเปลี่ยนรูปทรงอะในความรู้สึกผมนะครับแม่งแบบแทบไม่ต่างกันเลยดีกว่านะครับมองแทบไม่เห็นนะครับโอเคอันต่อมานะเพื่อนอาจจะเป็นพวก Gunlet อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่า Gunlet เนี่ยจริงๆอยู่ระดับต้นๆเลยนะในรถตำรวจนะครับอันนี้นับเฉพาะรถตำรวจนะผมว่า Gunlet นี่ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นรถที่ราคาประมาณเนี้ย2.6 ล้านเพราะว่าเฉลี่ยรถตำรวจเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ rate นี้หมดเลยเห็นไหมอันนี้เรานับในราคาที่เป็นรถราคานะถ้านับราคาเต็มเนี่ยผมบอกเลยนะไม่มีคันไหนคุ้มค่าเลยพูดตรงๆเอาแบบไม่อวยอะแม่งไม่มีคันไหนคุ้มค่าเลยผมเคยจับรถตำรวจทุกคันมาลองแข่งแล้วไปกลับไปดูได้เลยนะผมเคยลองแล้วแม่งไม่ค่อยคุ้มค่าพูดตรงๆนะครับเคยเอามาวัดกับรถที่แบบมันเป็นธรรมดาด้วยนะก็ยังแบบคือรถตำรวจแม่งแย่กว่ารถธรรมดาด้วยซ้ำอ่ะในความรู้สึกผมนะหลายหลายคันแล้วกันอาจจะไม่ใช่ทุกคันนะอาจจะไม่ใช่ทุกคันแต่หลายๆคันแม่งเป็นแบบนั้นนะครับก็เลยคิดว่าถ้าใน rate ราคานี้ละกันนะเพื่อนอันนี้ผมพูดใน rate ราคานี้นะเนี่ยประมาณ2ล้านถึง2ล้าน5 2ล้าน6อะไรเงี้ยผมคิดว่า Gunlet เนี่ยคุ้มค่ากว่านะครับคุ้มค่ากว่า Dorado คุ้มค่ากว่า Greenwood คุ้มค่ากว่า SZ นะครับคุ้มค่ากว่า Dominator FX อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ Impala LX อะไรเงี้ยจริงๆ Impala LX เนี่ยจริงๆตกใจเหมือนกันว่าขับดีมากนะครับ ไล่อย่างนี้แล้วกันนะเพื่อนผมไล่อย่างนี้แล้วกันอธิบายง่ายๆแล้วกันนะเพื่อเอาแค่ top 5แล้วกันไม่งั้นไม่จะยาวมากเลยนะครับผมพยายามบีบเวลาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับผมและคุ้มค่าที่สุดแล้วกันผมให้ที่ Terminus เลยอันนี้ผมพูดตรงเลยอันนี้อันดับหนึ่งด้วยและแถมแม่งแจกฟรีด้วยนะครับรู้สึกว่าเป็นรถที่ตำรวจที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับในบรรดาทุกตำรวจที่ได้จับมานะครับต่อให้มันไม่แจกฟรีผมซื้อมาตอนมันไม่ได้แจกฟรีนะเว้ยผมซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับใครที่ซื้อมา0 บาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าไปนะครับผมบอกเลยว่า Terminus เป็นรถอีกหนึ่งคันที่โคตรดีและดีมากๆจนผมตกใจเลยนะครับมันดีพอๆกับดั้งเดิมมาเลยนะครับดั้งเดิมมันก็มีขายร้าน Southern นะไปซื้อได้นะครับในโหมดออฟโรดนะรถออฟโรดเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วเพื่อนๆผมพูดตรงนะแล้ว Terminus มันเป็นรถที่ดีอยู่แล้วนะครับรถจี๊ปเนี่ยมันขับดีมากนะครับ นี่แม่งบวกกับรถตำรวจเข้าไปแม่งทำให้มันก็ยังขับดีอยู่สำหรับผมนะมันยังขับดีอยู่นะครับผมเป็นรถที่ผมแนะนำมือใหม่แล้วกันใครที่มี GTA เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ใช้คุณใช้รถนี้เลยนะครับคุณไม่ต้องไปซื้อ unmarked นะคุณค่าไปใช้ Terminus เลยคุณประหยัดตังค์ด้วยเพื่อนๆเพราะมา0 บาทนะครับคุณไม่จำเป็นต้องมีทุนอ่ะคือเหมือนคุณซื้อธุรกิจแบบ0 บาทอ่ะนะครับคุณไม่ทำเงินโคตรดีอ่ะแถมคุณทำเงินได้รอบละแสนอ่ะคือกำไรของคุณล้วนๆนะครับสำหรับ Terminus นะครับผมให้อันดับ1เลยนั่นเองนะเป็นรถตำรวจที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับอันดับที่2นะเพื่อนๆผมที่ผมให้นะครับผมให้ไปที่Gullet Interceptor นั่นเองนะเพื่อนอันนี้ในความคิดผมนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมให้ Gullet Interceptor เป็นอันดับ2เพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับค่อนข้างจะใช้ได้จริงๆ muscle car เนี่ยส่วนใหญ่แม่งจะขับไม่ค่อยดีนะจริงๆอ่ะแต่ Gullet Interceptor หรือว่า Gullet Hellfire โดยรถดั้งเดิมมันเนี่ยมันก็ขับใช้ได้นะเว้ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่แล้วแถมพอเป็นเวอร์ชันตำรวจอะรู้สึกว่าความดุดันมันหายมันทำให้แบบเหมือนมันขับง่ายขึ้นในความรู้สึกผมนะพอมันเป็น class emergency เนี่ยผมลืมบอกไปรถตำรวจทุกคันเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นคลาสตามแบบที่เขาเคยเป็นแล้วนะครับอย่างสมมติ Gullet Hellfire เนี่ยเคยเป็น muscle car หรือว่าโดราโดเนี่ยเคยเป็นออฟโรดอย่างเงี้ยเขาก็จะถูกตีค่าว่าเป็น emergency ทุกคันเลยนะครับอย่างเช่นความสามารถพิเศษของมันเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบว่าถ้าเป็น Gullet Hellfire เนี่ยมันจะยกล้อได้เพราะมันเป็น muscle car แต่พอมันเป็น Gullet Interceptor เนี่ยมันจะยกล้อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น class emergency นั่นเองนะครับประมาณนี้นะคือผมให้อันนี้อันดับ2ในความรู้สึกผมนะอันนี้ที่ผมแบบได้ลองใช้มาจริงๆกับตัวเองนะครับก็เลยให้ในอันดับ2นะครับสำหรับ Gullet Interceptor รู้สึกว่าคุ้มค่าด้วยอันนี้ผมเทียบกับราคาทุกคันนะครับเวลาจะซื้อเนี่ยผมเทียบกับราคาทุกคันแต่ส่วนใหญ่ราคามันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับมันต่างกันไม่เยอะมากนะครับอันดับ3ที่ผมให้นะครับผมให้ไปที่ D10 Pursuit นะครับอันนี้ในความคิดผมนะผมรู้สึกว่า D10 Pursuit เนี่ยคือพูดยังไงดีคือมันเป็นรถสปอร์ตด้วยนะครับมันเป็นรถสปอร์ตมันมีความแรงนะครับแต่ว่าเอาจริงๆความแรงมันจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆขับออกนอกเมืองจริงๆถ้าเพื่อนๆอยู่ในเมืองนะเพื่อนๆแทบไม่ได้ใช้อ่ะแม่งไม่ได้ต่างอะไรกับขับรถตำรวจคันอื่นๆเลยพูดตรงๆถ้าขับในเมืองนะไม่ค่อยเห็นความต่างขนาดนั้นนอกจากความเท่นะครับนอกจากความเท่เลยนะคืออย่างอื่นแทบไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ผมพูดในแนวใช้งานเนี่ยรู้สึกว่า D10 Pursuit เนี่ยแม่งถ้าราคาเต็มนะพูดเนี่ยราคาเต็ม4 ล้านนะผมแม่งโคตรพุ่งอ่ะผมบอกเลยว่าราคาแม่งพุ่งกว่าคันอื่นมากอ่ะไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นอ่ะเอาตรงอ่ะไม่ค่อยคุ้มขนาดนั้นแต่จริงๆมันตัวเลือกมันน้อยไงตัวเลือกในรถตำรวจมันน้อยนะครับก็เลยให้ D10 Pursuit เนี่ยอันดับ3เลยนะครับในการใช้งานคือมันก็ยังใช้ได้มันขับมันก็ไม่ได้ขับยากมากเพราะว่ามันเป็นรถระดับสปอร์ตอยู่แล้วไอ้ D10 เนี่ยคือรถดั้งเดิมมันเป็นสปอร์ตอยู่แล้วไงคือมันก็เลยแบบขับไม่ยากเท่าคันอื่นๆคันอื่นๆแม่งดั้งเดิมแม่งเป็นสปอร์ตคลาสสิกเป็น muscle car เป็นออฟโรดอะไรเงี้ยคือมันก็จะขับยากขึ้นอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า D10 Pursuit เนี่ยก็เลยทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่จะมีจังหวะล้อฟรีนะเพราะไอ้คันนี้มันเป็นรถไหลปลายนะครับโดยดั้งเดิมก็เป็นรถไหลปลายแล้วเราพอมาทำเป็นคลาส emergency เนี่ยแม่งก็ไหลปลายเหมือนกันนะครับแต่รถมันหนักขึ้นนะครับท่านเพื่อนเคยจับ C8 หรือว่าไอ้ D10 ไอ้ตัวธรรมดาก่อนหน้านี้คือจะรู้สึกว่ามันเบาใช่ไหมแต่พอเพื่อนๆมาจับ D10 Pursuit คันนี้จะรู้สึกว่าโคตรหนักนะครับผมพูดเลยนะโคตรหนักนะครับเพราะว่ามันเพิ่มน้ำหนักไปพอสมควรนะครับอันนี้ในความคิดผมว่ามันเพิ่มเยอะไปหน่อยอันดับที่4ที่ผมจะให้นะครับผมก็คือเจ้า Impala LX ว่ะเพื่อนๆผมว่าแม่งเป็นรถที่เฮ้ยผมคิดว่ามันจะแย่กว่านี้มันดันขับดีว่ะอันนี้หลายๆคนอาจจะชอบนะผมบอกเลยถ้าบางคนอาจจะไม่ชอบหน้าตาเหมือนผมเงี้ยปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหน้าตารถแบบนี้นะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าคุณได้ลองขับนะคุณจะรู้ว่ามันขับดีมากว่ะตกใจเหมือนกันว่าทำไมมันขับดีอย่างวะผมว่าไม่ได้จับรถตำรวจมานานแล้วแล้วพอมาจับเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้คันนี้แม่งรู้สึกนิ่มมือสุดแล้วนะในบรรดารถตำรวจนะเนี่ยแม่งนิ่มมือสุดแล้วนะครับคันอื่นๆนี่ยังรู้สึกลำบากไปหน่อยแต่ว่าคัน Impala LX นี่นิ่มมือมากนะครับขับง่ายนะครับขับง่ายคุมง่ายนะครับแล้วก็มีความแรงด้วยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าโอเคอยู่นะผมให้อันดับ4เลยนะครับอันดับ5เนี่ยพูดตรงจริงๆชั่งใจจะเอารถตำรวจนะแต่ผมไม่เอาดีกว่าครับ เอาเป็น Outlet Function นะครับอันนี้ก็เป็นรถที่ขับดีคล้ายๆกันทรงเนี่ยทรงการขับคล้ายๆกันแต่คันนี้รู้สึกว่าจะขับง่ายกว่านิดนึงนะครับก็เลยให้คันนี้นะแต่บางคนอาจจะจับคันอื่นอาจจะง่ายกว่านี่คือแล้วแต่อันนี้อันดับ 5 ผมให้ Outlet Function นะครับรู้สึกว่าประมาณ 5 คันนี้เป็นคันที่คุ้มค่าที่สุดนะครับในบรรดารถที่ขับมาแล้วโดยเฉพาะ Outlet Function เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นรถดั้งเดิมมันเป็นเบนนี่ด้วยเพื่อนๆเวลามันกดตัว X เนี่ยมันจะไม่หมอบลงไปนะข้อเสียของมันเลยเวลากด X มันจะไม่หมอบนะครับเวลากด X เนี่ยรถมันจะเป็นแบบว่าไฮดรอลิกนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องที่แย่นะเพราะว่าสมมุติว่าบางคนเนี่ยที่ซื้อรถตำรวจไปเพื่อทำภารกิจรถตำรวจเนี่ยบางทีเราอาจจะโดนบอทไล่ยิงได้ไงมันอาจจะเป็นข้อเสียในตรงนั้นนะครับอันนี้ในความคิดผมนะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นข้อเสียตรงนั้นนะครับว่าไอ้ตรงกดตัว X นี่แหละนะครับแต่ว่ามันก็เท่ไปในแบบหนึ่งเพื่อนๆคือแบบมันเป็นรถระบบไฮดรอลิกอ่ะมันก็จะแบบขับไปในคนละทรงอ่ะ คนละทรงกับคันอื่นๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมี character เป็นของตัวเองนะครับจริงๆลองลงมาก็อาจจะเป็นพวกรถมอไซค์คาราคาร่าอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาตรงนะเว้ย Terminus เนี่ยแม่งรับจบเลยแบบถ้าบางคนแบบว่าจะไปซื้อ Ford Raptor หรือว่าไอ้คาราคาร่า Pursuit อย่างเงี้ยราคา4ล้านอ่ะดั้งเดิมนะ4ล้านกับคุณซื้อ Terminus 3ล้าน8อ่ะผมบอกเลยว่า Terminus คุ้มกว่าเยอะครับแม่งเทียบไม่ได้ความแรงแรงกว่าใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็แม่งออฟโรดได้ดีกว่านะครับแม่งแบบขับดีกว่าทุกอย่างราคาดีกว่านะครับผมคือแม่งแบบ แรงกว่าด้วยโอ้โหแม่งครบแบบคุณจะเอาครบกว่านี้คือดีกว่าคันนี้ทุกอย่างในความคิดผมอะแค่หน้าตาไอเนี้ยอาจจะถูกใจคนไทยมากกว่าแต่ว่าผมบอกเลย Terminus แม่งใช้งานดีกว่าเว้ยในความคิดผมนะคือครบเครื่องมีความแรงขับง่ายแล้วก็แรงแถมไม่ได้แรงแค่บนถนนนะแรงบนทางดินด้วยบางภารกิจเราต้องลงดินลงอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะต้องขี่ลัดอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ขี่ตามทางเงี้ยผมว่าไอ้ Terminus เนี่ยรับจบมากกว่านะครับในบรรดาทุกภารกิจที่ผมเล่นมานะครับรู้สึกว่า Terminus ดีที่สุดนะฮะในบรรดาการทำภารกิจนะผมก็เลยคิดว่า Terminus ควรดีที่สุดนะครับอันดับ2ก็เป็น Garrett Interceptor ครับผมอันดับ3นะเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้า D10 Pursuit นะครับอันดับ4ก็จะเป็นเจ้า Impala LX Cruiser นะอันดับ5ก็เป็น Outlet Function นั่นเองนะครับประมาณนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อไอ้รถมอเตอร์ไซค์นะเพื่อนๆมาเพื่อทำภารกิจ Dispatch Work เนี่ยผมมองว่าก็คุ้มค่านะครับก็คุ้มค่านะแบบซื้อมาแค่กดภารกิจปุ๊บแล้วเปลี่ยนรถไปคันอื่นอ่ะผมว่าคุ้มค่าแต่ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อจะใช้คันนี้ในการทำภารกิจอ่ะผมว่าไม่ค่อยคุ้มอ่ะมอเตอร์ไซค์รู้สึกว่าลำบากไปหน่อยนะครับโอกาสที่คุณจะโดนยิงตายมีเยอะเลยนะครับจริงๆบอทไม่ได้นิ่มให้ขนาดนั้นบอทไม่ได้นิ่มขนาดนั้นนะผมบอกเลยมันเล่นง่ายจริงแต่บอทไม่ได้นิ่มขนาดแบบว่ายิงคุณไม่โดนนะคือบอทมันยิงคุณโดนเกือบทุกดอกนะครับต่อให้คุณมีเกราะเต็มอ่ะโดนแน่นอนนะโอกาสที่คุณจะตายนี่มีสูงเลยนะครับถ้าคุณประมาทนะ บอกเลยว่าโอ้โหเรามอไซค์เนี่ยเล่นค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับโอกาสตายเยอะมากนั่นเองนะครับแนะนำให้เล่นคันอื่นๆดีกว่านะครับพวกรถยนต์เนี่ยเพื่อนๆจะได้เปรียบกว่าในตอนที่เพื่อนๆเล่นภารกิจแบบใช้พวกเนี้ยไปทำภารกิจโดยตรงอะนะครับประมาณนี้นะคันอื่นๆถามว่าขับได้ไหมมันก็พอขับได้ อันนี้คือโฉมหน้าทั้งหมดรถ 10 คันที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตำรวจแล้วเพื่อนๆผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเจ้า Dominator FX นะครับผมอันนี้นะผมว่าคันนี้ก็ใช้ได้มันเป็นรถคันเล็กที่ขับได้พอได้แล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีมากจริงๆหน้าตามันผมคิดว่ามันอาจจะขับดีนะแม่งกลายเป็นแบบรู้สึกว่าการเลี้ยวมันแปลกๆไงไม่รู้นะครับ อันนี้ความคิดผมนะผมรู้สึกว่าออกไป way ไม่ดีว่ะ อันนี้ผมให้แล้วกันประมาณนี้นะครับ นี่คือ D10 Pursuit นะครับเนี่ยหน้าตามันก็จะหล่อๆแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีดีแค่แรงกับหล่อ <laughs> ในความคิดผมนะดีกับแรงกับหล่อนะครับ แต่ว่าแรงมันก็แรงรอบปลายไงรอบปลายมากๆเลยนะ รอบต้นนี่คืออืดจัดเลยนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกับรถคันอื่นๆสักเท่าไหร่หรอกนะครับไอ้สำหรับเจ้า D10 นะก็ต่อมาคือเจ้า Impala LX นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยคันนี้แหละเพื่อนๆที่ผมบอกนะ ขับง่ายนะครับ ขับดีกว่าที่คิดนะครับ คันนี้ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนนะ เออถือว่าใช้ได้นะครับ Greenwood นะครับ ออกไป way กลางๆว่ะทุกอย่างมาดูกลางๆเกินอ่ะ ความเร็วนะครับผมการขับขี่อะไรเงี้ยมันออก way กลางๆเกินไปนะ ในความคิดผมนะ ผมรู้สึกว่า Greenwood Cruiser เนี่ยรู้สึกว่า ออกไป way กลางๆเกิน มันไม่เด่นไปสักทางเลยนะครับ นี่ครับผมคือโฉมหน้ารถที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับก็คือเจ้า Terminus นั่นเองนะครับ ผมชอบมากเลยนะ ผมน่าจะใช้มันทำภารกิจในตำรวจในสัปดาห์นี้น่าจะมากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ตำรวจมันคูณนะรู้สึกว่าใช้มันมากที่สุดแล้วนะครับรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็โอเคอ่ะเออรู้สึกโอเคที่สุดเลยนะครับผมในบรรดารถที่ใช้มานะครับ อาต่อมาคือเจ้าคาราคาร่านะเพื่อนๆอันนี้แม่งอยู่กับผมมานานแล้วอยู่กับผมมานานแล้วแต่ว่าผมเฉยๆว่ะนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันเสียดายที่มันไม่แรงนะครับมันไม่เด่นเลยนะขับดีอะผมคิดว่าออฟโรดเลยแม่ง ออฟโรดแม่งในเกมนี้ขับโคตรดีเลยนะครับออฟโรดแม่งทำมาดี แต่ว่าขับดีอย่างเดียวแต่มันไม่แรงแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยครบเครื่องว่ะเอาจริงๆอะคือแบบมันขาดไป2อย่างเออสมมติว่ามี3อย่างรถต้องดีมีประโยชน์แล้วก็แรงนะครับไอ้นี่แม่งดีอย่างเดียวที่เหลือแม่ง2อย่างคือไม่มีนะครับในความคิดผมนะแค่ performance อะพอขับได้นะครับเออไอที่เหลือเนี่ยคือไม่ค่อยดีแล้วนะครับอันนี้คือ Gullett Interceptor นั่นเองนะเพื่อนนี่เป็นรถที่แบบมานานแล้วแล้วก็อยู่กับผมมานานเหมือนกันนะครับแล้วก็แม่งดีว่ะเออรู้สึกว่าดีนะรู้สึกว่าครบเครื่องจริงๆไอ้ Dodge คันนี้นะเพื่อนนะก็แนะนำหลายๆคนนะครับคันนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ใช่สาวกพวก muscle car เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบนะอาจจะต้องไปมองคันอื่นมากกว่านะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบคันนี้แล้วกันนะไม่ชอบ muscle car แล้วกันนะครับอันนี้คือ Impala SZ นั่นเองนะเพื่อนคันนี้ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้แต่ออกไปคล้ายๆ Greenwood เลยออก way กลางๆนะครับแต่ขับง่ายนะเว้ยพูดตรงนะคันนี้เนี่ยบรรดารถตำรวจนี่ถือว่าขับง่ายอยู่นะครับแต่ว่าเสียดายคือรถไม่แรงเว้ยคือรถแม่งขาดอย่างเดียวคือแม่งไม่แรงนะครับแต่ที่เหลือคือมีหมดแล้วขับง่ายดีมีประโยชน์แต่ว่าขาดความแรงนะครับในความคิดผมนะขาดความแรงนะครับลองไปซื้อลองขับได้นะครับสำหรับเจ้า Impala SZ นะดีเหมือนกันดีดีเกือบจะดีแล้วเอางี้แล้วกันเกือบจะดีแล้วนะครับขาดอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือเจ้า Outlet Function เพื่อนๆเนี่ยเห็นปะก็ขาดเหมือนกันแต่คือรถตำรวจทุกคันมันมีความขาดของมันอยู่นะครับผมคือแบบ อันนี้อาจจะในบรรดารถตำรวจทั้งหมดก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับในการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยควบคุมแหละเพราะน้ำหนักน่าจะเบานะครับเบาแต่ยังไม่เท่า Terminus นะ Terminus ดูเบากว่าไอ้คันนี้ก็เบาแต่ว่ายังไม่เท่า Terminus แล้วก็เป็นรถไฮดรอลิกนะครับสามารถแบบว่าเอาแบบพวกล้อเนี่ยขึ้นสูงได้อะไรเงี้ยหรือว่าเต้นรถได้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกนะฮะแต่จริงๆใช้ในภารกิจจริงก็ถือว่าเฮ้ย รู้สึกว่าคันนี้มันขับง่ายอยู่นะครับในตอนที่ทำภารกิจนะทำภารกิจอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคันนี้ขับง่ายอยู่แล้วก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้แต่ผมบอกเลยนะรถตำรวจทุกคันที่ผมพูดไปนะแม่งโดนฝนเข้าไปเนี่ยอาการออกเลยนะอาการผีเข้าขึ้นเลยนะครับยกเว้นอยู่ไม่กี่รุ่นนะอย่างพวก Impala SZ อย่างเงี้ยแล้วก็ Garrett นะครับแล้วก็ไอ้ Terminus เนี่ยรู้สึกว่าอาการไม่ออกนะเวลาฝนตกอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังขับได้ปกตินะครับคันอื่นๆเนี่ยอาจจะมีอาการแบบ อาการออกอ่ะเหมือนผีเข้ารถอ่ะ <laughs> แบบขับยากขึ้นโดยอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยนะครับจริงๆคันเนี้ย มันควรจะดีสุดนะจริงๆอันนี้ผมเสียดายอยู่เหมือนกันที่มอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับมันควรจะดีสุดนะแต่ว่ามันกลับกลายเป็น เวลาใช้ในภารกิจตำรวจรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าเพื่อนๆซื้อไปเพื่อจะเอามากดแค่กดภารกิจอะไรเงี้ยผมมองว่าคุ้มแต่ถ้าคุณจะซื้อไปเพราะว่าแบบจะเอาคันนี้ไปลุยภารกิจเลยอ่ะผมว่าแม่งตายว่ะแม่งโอกาสที่คุณจะเสียเวลาแบบไปกับการตายอะไรเงี้ยอาจจะมีสูงมากไปหน่อยนะครับยิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้แบบแนะนำเลยนะครับอาจจะได้แค่ขี่เล่นนะถ้าคุณเป็นมือใหม่นะแต่จริงๆมันแต่งสวยนะเพื่อนๆดูดิรถมันสวยมากนะครับสำหรับเจ้าไอ้มอไซค์ตำรวจนะเท่ด้วยครับแล้วก็เป็นมอไซค์คันเดียวในตำรวจด้วยนะในเกมนะเวลานี้นะใครอยากได้ก็ไปซื้อเอาละกันนะครับแต่ราคาแพงมากนะแนะนำให้รีบซื้อในสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ซื้อราคาถูกๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมจะบอกอย่างนี้ว่าใครที่มี GTA Plus นะครับ D10 อย่างเงี้ยอย่าซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับถ้าคุณซื้อผ่านเว็บไซต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3ล้านกว่านะครับคุณไปซื้อที่ Vinewood Club ละกันนะเพื่อนผมแนะนำให้ไปซื้อที่ Vinewood Club นะครับที่ผมทำคลิปใน GTA Plus นะครับไปดูได้เลยนะคือไปซื้อที่นั่นแล้วคุณจะได้ราคาถูกขึ้นนะครับอย่างพวก Outlet Function ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็เจ้าคาราคาร่านะเผื่อใครอยากได้นะครับก็ไปซื้อที่ Vinewood Club เลยนะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus เท่านั้นนะครับมันก็จะซื้อได้นั่นเองนะถ้าเราซื้อตรงนั้นนะมันก็จะได้ส่วนลดอีก 20% นะครับตอนนี้มันลดราคามาแล้วแล้วก็ถ้าเราไปซื้อใน Vinewood Club เนี่ยเราก็จะได้ส่วนลดอีก 20% นะคือฟรีๆเลยนะครับง่ายมากๆดีกว่าเราซื้อผ่านเว็บนะครับก็จะเสียราคาที่แพงขึ้นนั่นเองนะฮะมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปเล่นภารกิจรถตำรวจกันนะครับรถวันนี้ที่ผมจะใช้ก็คือเจ้ามอเตอร์ไซค์นั่นเองนะเพื่อนเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผมวิธีการกดเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็คือกดตัว B นะครับถ้ามันขึ้นแบบด้านซ้ายบนนะครับก็คือมันให้เราปิด MC หรือ CO ก่อนมันห้ามเราลักไก่นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเปิด CO เปิด MC ไว้เพื่อจะทำการลักไก่ในการเล่นภารกิจนั่นเองนะมันเรียกของโกงๆออกมาได้เยอะนะครับเขาก็เลยแบนไว้นั่นเองนะครับก็คือต้องไม่เปิดอะไรเลยนั่นเองนะโอเคมาเราต้องกดตัว B นะครับผม โอเคจะมีเสียงขึ้นมาเห็นไหม
I could use your talents for.
แล้วทีเนี้ยก็จะมีตัว E ขึ้นมาเพื่อนๆให้เรากด accept เนี่ยกด E นะเพื่อรับภารกิจแล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตตรงหน้ากระดานว่าเนี่ยมันขึ้นว่าอะไร dispatch work แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยคือรหัสภารกิจนะครับนี่คือภารกิจมันจะสุ่มไปเรื่อยๆไม่ได้แปลว่าทุกคนจะได้แบบเดียวกับผมนั่นเองนะครับบางทีอาจจะได้ไกลได้ใกล้แล้วแต่จุดนั่นเองนะฮะผมแนะนำว่าถ้าได้บางทีเราได้ไกลมากๆเนี่ยแนะนำให้ re เซิร์ฟนะครับแนะนำให้ re เซิร์ฟนะแล้วก็อย่าลืมตั้งจุดเกิดเนี่ยเป็น last location ผมว่ามันจะช่วยเราได้เยอะนั่นเองนะครับเนี่ยตั้งจุดเกิดเป็น last location เราจะได้เกิดที่เดิมที่เราออกไปจากเกมนั่นเองนะครับมันจะทำให้เราแบบว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็การย้ายเซิร์ฟมันก็ทำได้แป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆแนะนำว่ามาช่วยเราได้มากนะครับแต่ผมบอกก่อนนะเพื่อนๆก็คือติด cooldown เหมือนเดิมนะครับสมมติว่าเพื่อนๆรับภารกิจแล้วเพื่อนๆไม่ยอมทำอย่างเงี้ยมันก็ติด cooldown 1 นาทีเหมือนเดิมนั่นเองนะก็คือเราก็รอแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะครับรอแป๊บเดียวไม่เป็นไรนะครับผมก็คิดว่ามันก็ work อยู่นะฮะแล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือมันจะไม่เหมือนตอนที่เพื่อนๆเล่น job ถ้าเพื่อนเล่น job เนี่ยคือมันจะเติมพวกขนมขนมให้อัตโนมัติใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นผ่าน free mode แบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆเล่นภารกิจรถตำรวจอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เติมขนมให้เพื่อนๆต้องคอยไปกดเติมขนมเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น agency auto shop หรือว่าที่ไหนก็ได้ที่แบบว่าเรามีบ้านของเรานะครับที่บ้านของเราอย่างเงี้ยหรือว่าที่โรงจอดรถอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะมีขนมให้หยิบนะครับหรือว่าโรงจอดรถไอ้เหม่งก็ได้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ไปหยิบได้นะอันนี้เขาก็จะให้ผมมาขโมยรถทาโก้นะครับนี่แบบนี้ โอเคเห็นไหมครับเนี่ยผมวิ่งมาอันนี้ผมเปิดก่อนนะผมมันเลยเป็นแบบนี้จริงๆถ้าผมเปิดที่หลังเนี่ยจริงๆมอไซค์นี่ถือว่าเป็นข้อเสียมากนะผมพูดตรงๆนะครับมอไซค์มันก็ดีในแล้วแต่จังหวะนะครับถ้าเราได้ภารกิจง่ายๆแบบนี้โอเคมอไซค์มันอาจจะตอบโจทย์แต่ถ้าเราได้ภารกิจที่มันยากขึ้นมาหน่อยเนี่ยว่ามอไซค์อาจจะลำบากแหละนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นรถตำรวจนะครับแล้วก็รถตำรวจเนี่ยเพื่อนๆเราไม่สามารถที่จะเอารถตำรวจเนี่ยไปเข้าอู่ธรรมดาได้นะครับเราต้องเอารถตำรวจเนี่ยไปเข้าอู่ของเราเท่านั้นนะครับอู่ของเราอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ใช่อู่ข้างนอกนะครับอู่ข้างนอกพวก Los Santos Customs หรือว่าจะเป็นใน LS เนี่ยไม่สามารถที่จะซ่อมรถหรือว่าซื้อขายรถผ่านตรงนั้นได้นะครับเราต้องเอาไปเข้าอู่ธรรมดาของเราเท่านั้นถึงจะแต่งรถได้หรือว่าการทำการขายได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในตึก CEO เรา Arena War Auto Shop Agency อะไรก็ได้นะครับที่เป็นโรงจอดรถส่วนตัวหรือว่าโรงจอดรถ100 คันก็ได้สำหรับคนที่มี GTA Plus ถ้าใครที่ไม่มี GTA Plus ต้องไปอู่ส่วนตัวของเราเท่านั้นนะครับผมประมาณนั้นนะฮะอู่ส่วนตัวของเราอะไรก็ได้นะอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็การที่เพื่อนๆจะซื้อรถตำรวจเนี่ยผมแนะนำให้คิดดีๆก่อนที่จะซื้อเพราะว่ามันขายได้แค่ราคา0 บาทนะครับมันไม่คุ้มเลยกับการที่เพื่อนๆแบบว่าจะเริ่มมันเป็นชิ้นแรกนะครับผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะกับการที่เพื่อนๆเริ่มเล่นใหม่แล้วซื้อรถตำรวจมาก่อนเลยนะครับไม่เห็นด้วยเลยนะฮะควรจะมีธุรกิจส่วนตัวอื่นๆก่อนนะครับแล้วค่อยซื้ออันนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่เล่นมากลางๆเกมแล้วถึง late game เนี่ยผมแนะนำให้ทำนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่จ๋าๆแบบเพิ่งมี แบบว่าโอ้โหเรือดำน้ำมีแค่เอเจนซี่อย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยได้แบบมองว่าคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นนะอาจจะไม่ได้มองคุ้มค่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของตัวเพื่อนๆเองว่าผ่านการเล่นมามากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีความชำนาญในการเล่นมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า รถตำรวจมันเป็นของสิ้นเปลืองหนึ่งอย่างเลยนะผมบอกเลยนะถึงมันจะเหมือนธุรกิจอะไรเงี้ยแต่มันเป็นของสิ้นเปลืองหนึ่งอย่างในสัปดาห์นี้ที่ผมแนะนำหลายๆคนให้ซื้อมาลดราคาค่อนข้างสูงมากนะครับจริงๆก่อนหน้ามันไม่เคยลดราคาขนาดนี้เลยนะปัจจุบันมันลดราคาหนักมากนะครับก็เลยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันน่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าเลือกขึ้นมาเฉยแต่อาจจะไม่ได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆหรอกถ้ามันกลับไปไม่คูณมันก็เป็นธุรกิจที่กลางๆแล้วอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ปัจจุบันมันมีการคูณมันก็เลยถือว่าดีมากนั่นเองนะครับผมสำหรับรถตำรวจนะก็ถือว่าเป็นของสิ้นเปลืองหนึ่งอย่างแนะนำให้มีธุรกิจสักอย่างก่อนเอเจนซี่ก็ได้หรือว่า auto shop หรืออะไรก็ได้ที่เป็นที่เอาไว้แต่งรถก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะสำหรับรถตำรวจเพราะรถตำรวจเนี่ยมันจอดที่ไหนก็ได้นะครับจะเป็นโรงจอดรถส่วนตัวหรือจะเป็นจอดที่ facility หรืออะไรก็ได้ที่เป็นโรงจอดรถของเรานะครับคือใส่ได้ทุกอันเลยนั่นเองนะประมาณนี้กันสำหรับรถตำรวจนะเพื่อนๆผมก็บอกประมาณนี้แล้วกันที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจเอาเองว่าคันไหนดีที่สุดหรือว่าบางคนอาจจะแย้งในตรงนั้นตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเผื่อบางคนอาจจะมีความคิดเห็นต่างกันไปหรือว่าอาจจะชอบแตกต่างกันก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนั่นเองนะเพื่อนใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้ผมทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานั่นเองนะเพื่อนไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย